สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันบันเทิงสเปเชียลนะฮะในวันนี้เราอยู่กันที่ช่องสามอาคารมณีนนท์นะครับกับผู้กำกับนะครับคนเก่งนะฮะพี่แอลและผู้จัดคนเก่งด้วยเช่นกันนะฮะพี่แอนทองประถมสวัสดีครับพี่แอนกับพี่แอลนะฮะสองท่านนี้นะครับเราอยู่กันกับเรื่องของสามีตรีตราหรือเปล่าฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตีตราค่ะ
ตีตรานะครับเรียกยากมากเลยเรื่องนี้พี่แอนเคยเล่นด้วย
ใช่ค่ะ แอนเคยเล่นเมื่อนานแล้วค่ะ ไม่อยากบอกปี
ไม่ต้องบอกปีก็ได้นะฮะแต่บอกว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยแซ่บมาก
<laughs> ค่ะอย่าบอกเลยนะคะ นับไม่ไหวไม่ไหว ก็แซ่บไหมพี่แอลไม่รู้เนาะ คือต้องให้พี่แอลดู เพราะไม่อืม
อ่า ก็ก็เป็นดราม่าในในแบบเชือดเฉือนก็น่าจะ
ค่ะ
อืม
ใช้คำว่ากระเถิบไปทางแซบได้
อืมอืม
แต่แซบมากน้อยยังไงต้องให้ผู้ชมบอกว่า
ใช่ให้คุณผู้ชมดูดีกว่า แต่เราก็ทำกันเต็มที่
ในปีในปีนี้พี่แอนครับเป็นแบบว่าสามีตีตราเนี่ยเป็นละครแนวไหนครับ
ค่ะ เป็นแนวไหนพี่แอลทางทฤษฎี
<laughs> ก็นั่นแหละค่ะ
<laughs> โยนให้พี่แอลหมด
เป็นละครดราม่านะคะเป็นดราม่าแล้วก็ดราม่าอย่างที่บอกค่ะเป็นการฟาดฟันกันก็
ค่ะ
อื
เป็นดราม่าแน่นอน
ม
ธีมของเราคือเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
น่าน่า
โอ้โห
นะคะ
จะตอบ
นี่คือธีม
ประมาณนั้นธีมเรื่องค่ะ
ผู้จัดคนเก่งมาเจอผู้กำกับคนเก่งแล้วเนี่ยนี่เป็นคู่บุญกันหรือเปล่าฮะเห็นมาแบบตั้งแต่ปัญญาชนก้นครัวนะฮะแล้วนี่จะจองคิวกันยาวเลยนะฮะไม่ไปไหนอยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับเรื่องนี้จะเป็นยังไงครับผม
ค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้ค่ะ พี่พี่แอนก็ง้อพี่เขาหลายทีมาก <laughs> จริงๆเขาไม่ได้รับง่ายๆนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
เราต่อคิวมานานมากเลยนะคะ แล้วก็
อืม
แอนอาจจะเล่นละครกับพี่แอลมานานไงคะแล้วอยู่ใกล้ชิดกันจนเหมือนคนที่แบบคุยกันรู้เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำละครเรื่องแรกเราก็เลยแบบอยากได้คนที่รู้ว่าเราพูดอะไรเราเข้าใจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อื
ก็เลยพี่แอลก็ก็ก็เป็นเป็นคนที่สอนแอนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมาเรื่องที่สองเป็นจังหวะอีกละค่ะ
ม ครับ
ก็เป็นจังหวะที่แอนอาจจะล็อกพี่แอลไว้นานมากแล้ว ก็เลยได้พี่แอลมา
อืม
แต่ไม่รู้หลังจากนี้เขาก็คงต้องไปที่อื่นอะไรของเขาด้วย <laughs> ค่ะ
อ๋อเหรอเห็นบอกว่าปีหนึ่งรับเรื่องเดียวอันนี้จริงหรือเปล่าฮะอันนี้เมาส์มาครับ
ค่ะ
อ่ะก็เวลาการถ่ายทำมันก็ค่อนข้างยาวพี่แอล
อืม
อืม
เป็นคนที่อยากทำงานทีละเรื่อง
ค่ะ
ก็จะอยู่กับเรื่องเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอถ่ายทำยาวหรือว่าการเตรียมงานยาวมันก็เลยปีนึงมันก็หมดไปเร็วอะเนาะ
ครับ อื
อืม ทั้งเตรียมงาน
ม
<laughs> มันก็เลยใช่
กว่าจะถ่ายเนอะหมดปีพอดี
อืม
โอ้โหก็เลยเอ่อมีฉายาว่าผู้กับผู้ผู้กำกับปีละเรื่อง
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
นะฮะอันนี้ไม่ต้องถามเรื่องรายได้นะฮะเพราะว่าอันนี้อันนี้ข้ามดีกว่านะครับผม
<laughs> อันนี้ข้ามไปเลยอะ
นะฮะ ในสามีตีตราเรื่องนี้เนี่ยนะครับเห็นบอกว่าทำมาเป็นสัญญาใจกันมานานนะฮะแล้วก็เรื่องนี้พี่แอนเคยรับบทด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะไม่อย่างที่บอกไม่ต้องบอกปีนะครับไม่ต้องบอกพศนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆด้วยอย่างนี้นี่พี่แอนเนี่ยจะมาจัดละครย้อนย้อนอีกไหมฮะมีทั้งอะไรนะเดี๋ยวครูกุ๊กจะจะกลับมาไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ปัญญาชน อ๋อครูกุ๊กไม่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 อ่ะมันเป็นความบังเอิญมากกว่าตอนนั้นแอนเสนอช่องไปสองเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ ลองเลือกเลือกดูเอ๊ะเราจะทำสามีตีตราก่อนหรือจะทำปัญญาชนก่อนดีนะอะไรเงี้ยช่องก็เลยบอกว่าเรื่องไหนทำบทเสร็จก่อนก็ทำเรื่องนั้นแล้วปัญญาชนบทเสร็จก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้ทำปัญญาชนก่อนส่วนสามีตีตราก็เป็นเรื่องต่อมาก็หลังจากนี้แอนก็คงจะไม่ใช่รีเมคแล้วค่ะแอนก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นบ้างค่ะค่ะ
อื ม ครับ อืมในเวอร์ชันปีสี่สี่นะฮะก็มีทั้งพี่แอนพี่ธัญญาพี่อู๋ธนากรนะฮะผู้กำกับตอนนั้นเป็นใครฮะพี่ต้อมารุต
ค่ะ ค่ะ เป็นพี่ต้อมารุตค่ะ
นะฮะเขาบอกว่านั่นก็แซ่บเหมือนกัน
ค่ะ เขาก็แซบค่ะแซบแต่ว่าเขาจะเป็นมันมันมันเป็นบีทในเวลาตอนนั้นเนาะหมายถึงว่าโทนเรื่องอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเมื่อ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 ตอนยุคนั้นก็ถือว่าแซบมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่กะหลัดของเราอันนี้ก็ก็จะใกล้เคียงกันนะความแซบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ด้วยด้วยบุคลิกของตัวละครหรือความคิดตัวละครเนี่ยเราก็ยังคงเดิมของ
ครับ
ค่ะ
ตัวเอ่อในนิยาย
ในนิยาย
ทุกอย่างนะคะแต่เรื่องสถานการณ์ปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะเอ่อสถานการณ์รวมทั้งเอ่อปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้าเข้าเข้าปัจจุบันมากขึ้นร่วมสมัยอะไรอย่าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ร่วมสมัยมากขึ้นการเอาคืนกันการยื้อแย่งกันการแบบว่าหักเหลี่ยมหักหลังกันมันก็จะต้องเข้ากับกระแสปัจจุบันด้วยแล้วต้องปรับซิตุปรับสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตำแหน่งอาชีพอะไรพระเอกเราก็ปรับปรับนิดนึงปรับนิดนิดหน่อยแต่ว่าในในนิยายเขามีความดีงามอะไรของเขาที่ดีๆเยอะแยะอยู่แล้วเราก็เดินตามเส้นหลักของเขาตรงนั้นแต่ว่าในสีสันในในความสนุกสนานอะไรบางอย่างเราก็เติมตามแนวทางของเรา
อืม ครับ อืม นี่คือเวอร์ชันปีห้าหก
ปีห้าหกใช่ค่ะค่ะ
นะฮะวันนี้เรามา fitting กันนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ไปชมภาพ fitting รวมถึงเรื่องย่อของละครเรื่องนี้พอสังเขปครับเดี๋ยวกลับมากับสีสันบันเทิงสเปเชียลครับ
สามีตีตราเป็นเรื่องของมิตรภาพที่ร้าวฉานระหว่างสองสาวพลอยเชอร์มานรับบทเป็นกระรัดสาวผู้ดูเหมือนจะพรั่งพร้อมในทุกเรื่องยกเว้นชีวิตสมรสที่ล้มเหลวเพราะถูกจุ๋ยวรัทยาหรือสายน้ำผึ้งเพื่อนสนิทที่เติบโตมาด้วยกันคอยแก่งแย่งจ้องจะฉกสามีของเพื่อนไปชดเชยความขาดแคลนของตัวเองอยู่ร่ำไปไม่เว้นแม้กระทั่งสามีคนที่สี่โป๊ปธนวัฒน์ในบทหม่อมหลวงพิสุทธิ์ผู้อบอุ่นสายน้ำผึ้งก็กลับแอบรักหัวปักหัวปามหวังจะเคลมมาเป็นพ่อของลูกในท้องให้จงได้ร่วมด้วยดาราสมทบพระเอกดาวรุ่งท็อปจรนและขอแนะนำสาวสวยใหม่เอี่ยมน้องเดียนาฟรีโป้ผนึกกำลังด้วยนักแสดงระดับยอดฝีมืออีกคับข้างอาทินกจริยา ตักมายุรา อ้นศรีพันธ์ เจี๊ยบพิจิตรา หนุ่มสันติสุข และบ๊อบทูล และนี่ก็คือตัวอย่างเครื่องแต่งกายที่จะใช้ในวัน fitting สามีตีตราในวันนี้ภูมิใจนำเสนอโดยผู้จัดคนสวยของเรานั่นเอง
นี่เป็นกองเสื้อของกะหลัดเราจะให้ใส่แค่นี้เล่นทั้งเรื่องนะคะ <laughs> ที่เห็นนี่ของกะหลัดหมดเลยนะคะอย่าตกใจค่ะมีเสื้อคลุมค่ะแล้วก็
ตัดสามสีเหรอกางเกง
ที่เหลือก็เป็น
ไม่เอากางเกงดำใช่ไหม
สวยงามทั่วไปนะคะอันนี้เป็นกองนี้เป็นของสายน้ำผึ้งค่ะสายน้ำผึ้งก็จะเป็นสาวทำงานอะไรอย่างนี้นะคะเซ็กซี่เบาๆแอบเปรี้ยวเงียบอยู่ข้างหลังนะคะ
อันนี้ได้ปะล่ะ
ส่วนตรงข้างล่างนี่เป็นของผู้ชายทั้งหมดค่ะมีประมาณนี้ค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ ตรงนี้เป็นรองเท้าของตัวละครนะคะ ก็แยกกันกระเป๋าตรงนี้เป็นของพลอยเชอร์มาน ของกะหลัดนะคะ รองเท้านี่ของทุกคน เครื่องประดับนี่ยังรวมๆกันอยู่ยังไม่ได้แยกค่ะ อยากได้รูปไหน ก็นี่ยังแค่ส่วนหนึ่งยังไม่ทั้งหมด ค่ะ
กลับมานะครับกับสีสันบันเทิงสเปเชียลเราคงยังอยู่กับผู้จัดคนเก่งและผู้กำกับคนเก่งของเรานะฮะทำไมต้องพลอยรับบทกระรัดหวังอะไรจากคุณพลอยไหมหรืออะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ คือพลอยเนี่ยที่แอนชอบเขา คือแอนก็อ่านสัมภาษณ์เขานะคะ คือความสิ่งที่พลอยเป็นในชีวิตจริงอะมันมีประโยชน์สำหรับกะหลัดมาก คือเป็นคนที่ที่พูดตรงไปตรงมา
ครับ
ปากกับใจตรงกัน แต่คนในสังคมอาจจะมองว่าโอ้โหตรงไป คนในสังคมว่าเอ๊ะพูดอย่างนี้อย่างนี้มันมันจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆในขณะที่อีกคนนึงเหมือนจะซอฟต์เหมือนจะหวานพูดถูกหูเชียวแต่ข้างในจริงใจบอกไม่รู้
ครับ
คุณกลับไปมองว่าสายน้ำผึ้งแบบเนี่ยแหละคือคนจริงใจ
เออ
อืม
ไอเนี่ยร้ายอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่อ้าวเนี่ยเห็นกันอยู่อะเอาเข้าจริงๆคนที่ปากร้ายแต่ใจถึงอย่างกะหลัดเนี่ยเชื่อถือได้มากกว่าคบได้มากกว่า
อืม ฮะ ครับ อืม
สายน้ำผึ้งต่างหากที่น่ากลัวคือสังคมที่มันมองกันอย่างนั้นไอ้ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออก็ดีให้เล่นมันคอนทราสต์กันไปเลย
ครับ
แล้วคุณก็ออกมาอย่างเงี้ยแล้วคนก็ตีความคนนี้แต่มีพระเอกคนเดียวที่มองเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเขามีอะไรที่บอบบางแล้วก็อ่อนแอแล้วก็ยวบยาบอยู่ข้างในที่ต้องการการแก้ไขแล้วก็ยังไม่มีคนมาช่วยแก้
อ๋อ อืม
ผู้ชายคนนี้ก็เลยเหมือนแบบเฮ้ยฉันนี่แหละจะเป็นคนพาคุณหลุดออกจากอดีตเดิมๆที่คุณเคยกลัวที่คุณเคยล้มเหลวมาอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนจุ๋ยเองก็เด็กเขาก็จะได้เรียนรู้ในวิธีของเขา
ครับ
แอนกันก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ในให้โอกาสกันนะคนเรามันมันทำผิดพลาดไปก่อนอาจจะเห็นว่าคนนั้นทำผิดคนนี้ทำไม่ถูกคนนี้แรงกว่าคนนี้เราจะเห็นอย่างนั้นไปก่อนในสามีตีตาแต่ตอนท้ายจะต้องให้อะไรกับสังคมกลับไปเพราะไม่มีคนลักษณะนี้ในสังคมอีกเยอะ
อืม
เรามีความรู้สึกเออเราต้องให้โอกาสคนบ้างอ่ะคนทำเลวแล้วเราให้ให้โอกาสเขาได้กลับมาทำดีบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าเลวซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ก็ควรจะต้องรับโทษไปอะไรเงี้ยอืมค่ะ
อืม <laughs> ถูกต้องนะครับอันนี้ผมเลยถามเลยฮะว่าทำไมถึงใช้พระเอกเป็นโป๊ปนะฮะแล้วก็มีคุณจุ๋ยด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วรัทยา
ใช่ค่ะ
นะฮะมาช่องสาม
ค่ะ
ทำไมถึงต้องสองคนนี้ฮะกับบทบาทนี้
ค่ะ คือโป๊ปเนี่ยจริงๆในเรื่องเราต้องการคนที่พระเอกที่ดูอบอุ่นในเรื่องเขาเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะแล้วก็สอนเด็กๆแล้วก็ต้องคุมคนอย่างกะหลัดได้
ครับ อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็แอนก็เลยมองเออโป๊ปเขามีอารมณ์ของความเป็นผู้ชาย ใจดีอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยน่ารักอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ส่วนปุ๋ยเอ่อส่วนส่วนส่วนจุ๋ยเองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ไม่เคยเล่นร้ายมาก่อนเรามีความรู้สึกว่าจุ๋ยเนี่ยมีอะไรข้างในเยอะ
อืม ครับ จุ๋ยครับ อืม ครับ
คนเป็นนักแสดงเหมือนพร้อมเป็นภูเขาไฟที่พร้อมพร้อมระเบิด
อ๋อ
อะไรเงี้ยมันเหมือนยังไม่ถึงเวลาของเขาให้เขาได้ระเบิดสักทีอะไรเงี้ย
ครับ
แอนเชื่อว่าเขามีของ แล้วเขาก็เล่นร้ายได้แต่เขามาพูดกับแอนว่าจุ๋ยจุ๋ยไม่มั่นใจเลยไม่รู้เล่นได้หรือเปล่าบอกจุ๋ยต้องล้างความคิดนี้แอนถึงส่งไปเรียนการแสดงอะไรเงี้ยว่าให้เลิกคิดสิ่งนี้ถ้าว่าทำไม่ได้ทำดูก่อนอะไรเงี้ยเขาก็เออเขาอยากสนุกด้วยนะไม่ใช่ว่าเขากลัวนะคะเพียงแต่เขากลัวว่าเขาแค่กังวลว่าเขาจะทำให้ไม่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าเออปุ๋ยจุ๋ยไม่เคยเล่นร้ายพลอยก็เฉิดฉายแจ่มแจ้งเป็นกะหลัดดีโป๊ปเองก็อบอุ่นจริงใจอะไรยังไม่
อืม อืม ครับ ฮะ อืม อ่าฮะ ครับ
อืม
เออลองเอาสามคนนี้มาเจอกันหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นปรากฏการณ์นะฮะ
<laughs> ก็ก็หวังว่าให้มันลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่าน่าลอง ครับ
ถ้าแอนทำละครแอนก็มีเจตนาอยากจะแฝงอะไรให้คนดูเอากลับไปได้ใช้ประโยชน์บ้างอะไรเงี้ยค่ะใน detail จะได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปตีความกันดีกว่าแอนอาจจะไม่ได้พี่แอลอาจจะไม่ได้สื่อตรงๆแต่ถ้าคุณดูอย่างติดตามคุณจะเห็นว่าการแก้ปัญหาในชีวิตของตัวละครแต่ละตัวนั่นแหละ
อืม
คุณเอาไปปรับใช้ในชีวิตจริงคุณได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่แอนพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าแต่ละคนใครจะเจออะไรกะหลัดทำงี้แล้วจะเจออะไรกะหลัดเชื่อว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างซื้อความสุขได้ทุกอย่างเดี๋ยวคุณจะรู้ว่ามันซื้อได้จริงไหมเมื่อมีผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยจุ๋ยเองก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือความจนไม่ได้เป็นข้ออ้างให้คุณทำเลวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้ชีวิตให้มันถูกกติกาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เดี๋ยวลองเรียนรู้กันไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ เป็นละครที่หลายชั้นมาก
แล้ว ลองดูหลายชั้นมาก
หลายชั้น
ทำเท่ไปอย่างนั้นจริงๆออกมาชั้นเดียว
ทำได้ ใช่
<laughs> ใช่ไหมพี่แอล
เออดูแล้วดูหลายชั้นแต่จริงๆ
จริงๆแล้วชั้นเดียว
เราต้องมีความสนุกให้ผู้ชมเป็นอันดับแรกอะค่ะ
ค่ะ
ผู้จัดและผู้กำกับคิดเยอะอย่างนี้ผมว่านักแสดงเนี่ยเครียดกว่าเดิมอีกนะฮะ
คิดเยอะ แสดงเครียด
ต้องเล่นลึกเลยนะครับคือ
ค่ะค่ะ
ไม่อันนี้อันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่
ต้อง
ค่ะ
ฮะ
เมื่อกี้เดินเข้ามาแล้วนักนักแสดง เคร่งขรึมแล้วแบบ
โอ้ยโห
เคร่งขรึมมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นสบายสบายเลยต้องต้องไม่ใช่แบบนั้น
อืม
<laughs> ครับ
นะคะเราก็จะพยายามที่จะดูให้ให้ดูสบายดูแล้วสนุกแต่ไอ้สิ่งที่พวกเราคิดมากขนาดนั้นน่ะคือสิ่งที่ผู้ชมจะไปได้หลังจากความสนุกที่แบบว่าเออมันแอบซ่อนๆอยู่อะไรแบบเนี้ย
ค่ะใช่ อ่า ซ่อนๆอยู่
อืม
อืม
อย่างอย่างโป๊ปต้องบอกนิดนึงเนาะที่สุดเราเวอร์ชันนี้ยังไงนะพี่แอลที่แบบ
เออใช่ อย่างบอกว่าโป๊ปอย่างเงี้ยแบบเวอร์ชันเนี้ยเราอยากให้ดูเป็นแบบว่าหนุ่มที่ทำงานเป็นอาจารย์ที่ดูแบบว่าคล่องแคล่ว
อืม อืม
เอ่อ
อืม
สบายสบายนิดนึงเพราะว่าบางคนอาจจะติดลุคที่แบบว่าเคร่งขรึมเอ่อเป็นหม่อมเป็นอะไรเป็นอะไรที่ดูที่จะแบบว่า
ค่ะ อืม อืม
conservative อะไรแบบเนี้ยพี่ก็จะปรับขึ้นมานิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อยากให้เห็นมุมน่ารักน่ารักของโป๊ป
อืม
อืม
บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนดู
อืม
อืมสบาย
สบายๆขึ้นอะไรเงี้ยส่วนกระหลัดของแอนเนี่ยเวอร์ชันที่แอนเล่นอาจจะอาจจะร้องไห้เยอะ
ครับ
อืม
ฮะ
จม ดิ่งดิ้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ลิงครับครับ
ไม่สู้แล้วไม่ไหวพออะไรอย่างเงี้ยคือนั้นจะเยอะ
ปัจจุบันนะฮะ
แต่ปัจจุบันนี้ <laughs> เขาก็จะเป็นแบบพลอยอ่ะเพราะกระหลัดแบบแอนกับกระหลัดแบบพลอยมัน่คนละร่างกัน
แบบพลอยอะค่ะใช บางทีต้องบอกกันว่าเออเราจะปรับนะอย่างเงี้ยแบบ
อืม
กระดาษแบบนั้นน่ะมันมันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้แล้วแล้วเราพอเห็นพลอยเนี่ยเราก็อยากบอกแอนเออดูสิแค่ให้ถ่ายรูป
ครับ
fitting เนี่ยเธอก็มีความเป็นกระดาษในแบบของเธอคือพี่ไม่ต้องบอกอะไรเลยอะเราเคยคุยกันแล้วอะลองดูเธอก็จะมีของเธอออกมาอะไร
ของเออ
อื
แบบเนี้ย
ม
อืมก็
พลอยเขาเป็นเด็กซนกว่าแอนเนาะถ้าเทียบกับกระหลัดในเวอร์ชัน
ใช่
ครับ
แอนนี่เขาเป็นซนล่าเริงขี้เล่นจ้าจ้าอะไรอย่างเงี้ยเขามีตรงนั้นมากกว่า
อืม
ตอนนี้เป็นกระดาษสู้คนนะฮะ
สู้สู้ค่ะแต่เขามีช่วงยวบยาบนะเหมือนคนเรามันมีทุกมุมมาแหละค่ะ
อืม ครับ
กระหลัดก็มีตรงนั้นบ้างเพราะสายน้ำผึ้งรู้จุดว่าคุณเนี่ยถ้ากระแทกโดนไปตรงเนี้ยคุณตายอะไรเงี้ยแล้วกระหลัดก็จะแบบ
อืม ไอ้
โอเคยวบจริงๆด้วยเขาก็ไม่ได้ว่าสู้อยู่ตลอดเวลาแต่มีจังหวะที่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 เหมาะสมที่จะเป็น
ครับ อืม คุณผู้ชมฮะนี่แค่น้ำจิ้มนะฮะ <laughs> ยังเข้มข้นและลึกขนาดนี้จนผมนี่อยากจะดูแล้วนะฮะ
ดูโม้เยอะโม้เยอะ
เดี๋ยวขออนุญาตบอกว่าดึงตัวนักแสดงนะครับนำทั้งสาม
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
คนเนี่ยมาสัมภาษณ์กันวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่าน
ค่ะขอบคุณมาก
ได้ค่ะขอบคุณ
ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
มากค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับในช่วงนี้นะฮะกับสีสันบันเทิงสเปเชียลนะครับเราอยู่กับสามนักแสดงนำจากสามีตีตราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพลอย
สวัสดีค่ะ
คุณจุ๋ยนะฮะและคุณโป๊ปนะฮะทั้งสามท่านต้องขอต้อนรับคุณจุ๋ยก่อนเลยนะครับเข้าสู่ช่องสามนะฮะเป็นไงฮะเดินมาแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
happy นะครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
นี่บอกใครต่อใครเลยนี่หนูมา มาคนแรกเลยมาเปิดตึกอ่ะจริงๆ
ครับ
นัดมาลุลุ
อ๋อเมื่อเช้าเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อืมอ๋อนี่เราสัมภาษณ์กันประมาณเอ่อบ่ายโมงนะฮะมาตั้งแต่ตีห้ามาทำอะไรไม่ทราบ
จริงๆโอ้โห
ครับ
<laughs> มาช่วยทีมงานยกแบกของเลยเพราะตื่นเต้นมากตื่นเต้นจริงๆค่ะ
<laughs> อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ
ครับ
แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับช่องสาม
อืม
เป็นบ้านหลังใหม่ที่อยากทำงานด้วยมานานแล้วค่ะ
อืมนะฮะวันนี้ทั้งคุณโป๊ปคุณพลอยนะครับสามีตีตราเป็นยังไงฮะรับบทเป็นอะไรกันบ้างครับ
อืม
ก็สำหรับพลอยเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วยถือเปล่า
ถือให้ได้ครับสวยอย่างนี้ถือให้อยู่แล้วฮะ
อืม โว้ย
โอ้โห
ค่ะก็สำหรับพลอยนะคะก็รับบทเป็นกะหลัดค่ะก็เป็นเอ่อ เพื่อนซีกับสายน้ำผึ้ง
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่รักกันมาแต่ก็เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะไรเงี้ยแอบแย่งคนรัก
อืม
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 นะฮะจุ๋ยแล้วครับ
ก็จริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยคือสนิทกันมาตีความมาสักสิบสองปีอะคือมาตั้งแต่
อืม
ทั้งชีวิตอะเออ
เด็กเลยทั้งชีวิตเออมีอยู่แค่เนี้ยค่ะแล้วเขาก็เหมือนเป็นคนแรงๆก็จะคอยปกป้องเรามาตลอดแต่เขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาปกป้องเนี่ยเราไม่ได้ต้องการอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เป็นคนเงียบๆเก็บกดแล้วก็บ้านอาจจะแบบขาดความรักเพราะนี้พอมีความรักมาเนี่ยก็อาจจะใช้แบบไม่ถูกวิธีไงคือรักมากเกินไปจนมืดตาบอดอะไรเงี้ยไม่เห็นความรักของเพื่อนก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวสามีตีตรากันอือหือ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ใช่เพราะว่า
อืมก็จอง
อืม
คือแบบ
กันนะ
คือแบบในเรื่องเนี้ยคือกะหลัดเป็นผู้หญิงที่แบบคนอาจจะมองภายนอกว่า
วีดวีดวินวีนค่ะ
แรงอะไรเงี้ยวีดเวียนเวียนบึ้มบึ้มอะไรเงี้ยมีแฟนมาแล้วแบบเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่ามีสามีมาแล้ว
เบียด
สามี
สามคน
โอ้โห
ใช่แล้วคือสามีตายหมด
ทุกคนตาย
โอ้โห
อืม
นี่มันดวงอ่ะ
กะหลัดนี่ไม่ธรรมดา
ตาย
มันดวงกิน
นะฮะ
กะหลัดไม่ธรรมดาใช่ดวงกินสามียังไม่พอแล้วพอสามีตายดันมารู้อีกว่าอ้าวเพื่อนเราท้องกับสามี
สามี อ
อุ้ย
ื ม
เจ้า
ใช่แล้วจนเจอคนนี้
นะฮะ นี่โอ้โหคุณโป๊ป
ก็จะแย่งกันอีกอือหือ
อือหือ
เหมือนเป็นเทวดามาโปรดเลยนะ
เทวดามาโปรดแล้วก็จะแย่งอีกคือกะหลัดเป็นผู้หญิงที่แบบจริงใจตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนเป็นคนสู้คนคือกะหลัดเนี่ยเขาจะเหมือนพลอยแต่ว่าจะเป็นพลอยเชอร์มานอีกห้าสิบคน
ครับโอ้
อืม
รวมๆกัน
โหหนักกว่าเยอะเลย
นะ
ไม่ใช่สิฮะผมหมายถึงรวมกันแล้วมันก็หนักกว่าคุณพลอยเออ
หนักกว่าเยอะก็ตรงเป็นคนตรงไปตรงมามากอะค่ะแล้วก็เป็นคนสู้
ครับ อืม
อืม
อันนี้ของจริงโอ้ยเห็นเห็นตาแล้วขนลุกเลยครับผม
อ้าว
อาจารย์
เออ
คุณโป๊ปคุณโป๊ปหม่อมหลวง
สู้คน
ครับ
พิสุทธิ์ใช่ไหมฮะเรื่องนี้มันจะเป็นจะเป็นคุณชายอีกหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ
อ่าฮะ เป็นหม่อมหลวงก็คือเป็นคุณชายอยู่ดีครับ
อืม
ก็คือแต่ว่าแตกต่างกับปวรุษเพราะว่าอันนี้จะเป็นปัจจุบันหน่อยหนึ่งก็คืออ่าเป็นยุคปัจจุบันเราก็เป็นเหมือนกับไม่พีเรียดมากก็เป็นคนสมัยปัจจุบันอย่างเงี้ยแหละก็การพูดการอะไรก็ปกติแล้วก็
ครับ อืม
อ่าจะเหมือนกับ เหมือนกับเป็นเป็นสามีที่ถูกตีตราเพราะว่าเพราะว่ากระหลัดเนี่ยเขาเหมือนกับ
ครับ
เหมือนกับสามีเขาตายหมดอ่ะ
จะไม่ยอมเสียไปอีกแล้วคนนี้แหละคือคนที่ใช่
ใช่คนนี้คน คนที่ใช่แล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนจะมาแย่งอีกก็เลยแบบตีตาจดทะเบียน
อ๋อ โอ้โห
ยอม
เลยจดทะเบียนไปเลย
ตีตรานี่คือสามีแต่ถ้าตีตัวนี่ควายนะฮะ
ใช่เป็นของฉัน ตีตัวควายไปเลย
มันต่างกันกลับมากับรายการสีสันบันเทิงสเปเชียลนะครับแน่นอนเราอยู่กับสามนักแสดงนำจากละครเรื่องสามีตีตรานะฮะวันนี้คุณโป๊ปครับสรุปได้ไงฮะสรุปแล้วเล่นเรื่องนี้นี่เอ่อสุขุมนุ่มลึกไม่มีเคลมใครเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับเหมือนเดิมครับก็คือเป็นคนดีคอยดูแลกะหลัดแล้วก็
อืม
เหมือนกับเห็นว่าจริงๆเขาเป็นคนดีภายนอกก็อาจจะเป็นคนที่แบบ
อืม
อาจจะก้าวร้าวแบบตรงไปตรงมาคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วจิตใจเขาดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะรู้ว่าตัวสายน้ำผึ้งเนี่ยเป็นคนที่นิ่งๆข้างนอกแต่ข้างในแล้วแบบ
ครับ อืม
ร้ายลึกๆอะไรประมาณนั้นเราก็คอยช่วยเหลือเขาคอยดูแลเขาประมาณนั้นอือฮึ
อืม ครับ อืมในเรื่องของสายน้ำผึ้งด้วยเช่นกันนะครับเออเรื่องนี้เออสายน้ำผึ้งเป็นโรคจิตหรือเปล่าฮะทำไมเออผู้ชายเยอะแยะต้องไปแย่งของเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ไม่ใช่ คือมันมีเรื่องราว คือเราเนี่ยอยากจะทำร้ายเขาทุกอย่าง
โอ้
ไม่อยากให้เขามีความสุข เพราะว่าเขาคือตัวที่ทำให้เราไม่มีความสุขในชีวิตเขาไม่รู้หรอกว่าการที่เขาเหมือนเด่นเหมือนดังเหมือนทำตัวแบบ
อืม
เพเยอพยองแล้วก็มีเงินเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเราด้อยค่าใช่จริงๆตัวสายน้ำผึ้งเนี่ยพอเราอ่านอ่านบทลึกๆเข้าไปเนี่ยเราสงสารเขา
ปวดเออ
ตอนนี้จุดเริ่มอินกันในการเป็นสายน้ำผึ้งแล้วเออ
ครับครับเออ
โอ้ยโอ้ยขนลุก
เอาเดี๋ยวเว้ยเว้ย
เริ่มแบบว่าเออลองเอาแบบลองชีวิตคนที่เขาขาดจริงๆกับความรักอ่ะเขารู้สึกยังไงอะไรยังไงเพราะว่าก็มีการไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมค่ะเพราะว่ามาทำงานตรงเนี้ยเออเรื่องเนี้ยค่ะโดยเฉพาะเรื่องเนี้ยคือกลัวมากก็เลยต้องไปเวิร์กช็อป ส่วนตัวคนเดียวอือหือ
โม นี่อะไรเนี่ยแอบซุ่มเหรอแล้วไม่ชวน
ไอ้ ยสู้เงียบสู้
ซุ่มซุ่มซุ่ม
เลยอะ
เงียบ
ไม่ชวนเลยอะคือจริงๆแล้วว่าตัวเขามันไม่ได้ผิดสักทีเดียวนะมันเกิดจาก ปมด้อยของเขาแล้วก็ตัวกระหลัดเองเนี่ยด้วยเป็นความที่ว่าเป็นคนมั่นใจ
อืม
สวยรวยเชิดจนบางทีเนี่ย
มองไม่เห็นคนอื่นอืม
มองไม่เห็นว่าเออสิ่งที่เพื่อนเรามีอยู่มันไม่มากเท่าเราอะไรเงี้ยลืมแบบแสดงความเห็นอกเห็นใจไปอะไรเงี้ยคือเขาก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเลวบริสุทธิ์
อืม อืม
ไม่ได้ตั้งใจเลวแต่เลวบริสุทธิ์จริงๆ
อืม
ในตอนนี้เนี่ยใกล้มหกรรมนะครับความบันเทิง สี่สิบสาม ปีช่องสามของเรานะครับอย่างแน่นอนว่าแต่ละท่านเนี่ยต้องมีหน้าที่ทำบ้างถ้าไม่มีเนี่ยแปลว่าคุณแย่แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นฮะว่าไงครับ
ไปก็โดนเชิญออกสิคะ
<laughs> ฉะนั้นก็ต้องไปนะฮะ
<laughs>
ไปครับไปครับ
เลยอยากทราบคุณจุ๋ยก่อนเพิ่งมาเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ย
อุ้ย จุ๋ยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ไปไปทำอะไรหรือเปล่า
จุ๋ยเพิ่งมาเป็นน้องใหม่ของเดือนนี้เลยซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะถึงงานแล้วก็อาจจะ
ครับ
เชียร์เชียร์อยู่ค่ะเชียร์นักกีฬาอย่างพี่โป๊ปนะคะแล้วก็อยากดูขบวนพาเหรดที่มี
อืม
โอ้ย
นางเอก ของเราเนี้ยคืนนี้ต้องเชียร์พิเศษเพราะตอนนี้เขาเป็นรุ่นพี่หนูในกองนี้แล้ว
คุณพลอยทำอะไรคุณพลอยทำอะไร
หืม ทำตัวมีประโยชน์บ้างอยู่บนรถพาเหรด
ทำตัวมีประโยชน์ เดินพาเหรดใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเดินเดินแต่งตัวขนนกฟูฟ้าบึ้มบ้าม
เจอ
อาจูฮู
วู้ จุกู้อะไรเงี้ยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันแน่นอนค่ะแต่ปีนี้เราได้แบบว่าอยู่กับมาริโอ
อืม อื
อืมปีนี้มาทางสายเด็กอืม
ม
โอเคเยี่ยม
ก็มาดามดันไงใช่
มาดามดัน
เออ
ไหมไอ้โปรโมทละครให้
พุชชี่พุชชี่แล้วก็อย่าลืมนะสามีติตา
อ่า
คุณโป๊ปคุณโป๊ปเตะบอลเก่งอยู่แล้วชอบสับขา
โป๊ปคะคิดจะทำอะไรบ้างไหมคะ
โป๊ปทำอะไรโป๊ปทำอะไร
ก็ก็มีเดินพาเหรดอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคุณชายทั้งห้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
เหนื่อยไหมอ่ะยากไหมอ่ะ
<laughs> ตอนเที่ยงนะก็ต้องเหนื่อยเหมือนกันวิ่งยากมากเดินไปเต้นรำไปด้วยแล้วก็
นะฮะ
ใช่แล้วเสร็จแล้วก็ตอนไปเตะบอลต่อเลย
สีอะไรครับ
เตะเข้าหนึ่งลูกเตะชนคานหนึ่งลูก
โอ้โห อืมดีไม่ขึ้นนะฮะ
<laughs>
แล้วคุณแล้วคุณแล้วคุณเอ่ออยู่สีอะไรปีนี้
สีส้มครับผม
สีอ่าคุณคุณก็เป็นศัตรูกับผมนะฮะอย่างเงี้ย
อ่าคนละศัตรูอยู่แล้ว
นะครับ
เธอรู้แล้วเหรออยู่สีอะไรฉันยังไม่รู้อยู่
<laughs>
อ๋อไม่เป็นไรนะครับเพราะผมเตะยังไงก็
ครับ
อุบาทตัวเองทุกทีนะฮะเพราะว่าเอ่อวิ่งตามลูกอย่างเดียวนะครับก็เดี๋ยวต้องติดตามชมคุณผู้ชมครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีบทบาทแน่นอนอยากให้ฝากอะไรดีกว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมเรื่องสามีตีตราพร้อมกันครับ
พี่พลอยก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสามีตีตานะคะก็เป็นละครซึ่งเข้มข้นแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะแล้วก็ยิ่งพี่แอนทองเป็นผู้จัดแล้วเนี่ยยิ่งน่าติดตามแล้วก็น่าตื่นเต้นมากๆยังก็ฝากด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจกับพวกเราทุกคนด้วยเพราะตอนนี้ก็อยากจะเริ่มถ่ายทำแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้พลอยให้จุ๋ยให้โป๊ปด้วยนะครับ
คุณจุ๋ยครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องแรกนะคะที่เข้ามาบ้านใหม่ช่องสามค่ะก็ดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญผู้จัดอย่างพี่แอนเนี่ยคือเป็นไอดอลของจุ๋ยเลย ตื่นเต้นแล้วก็เขินมากๆเวลาแบบเวลาพี่แอนมาคอยดูผมเช็คให้แบบอย่างละเอียดคือพี่แอนตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้รวมถึงเอ่อนักแสดงมากฝีมือทุกๆท่านนะคะแล้วก็ที่สำคัญผู้กำกับของเราพี่แอลก็เหมือนเหมือนเขาลงแรงแล้วก็เข้มข้นกับเรื่องนี้มากๆเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ดูละครที่เป็นละคร
ครับ
แห่งปีอีกเรื่องหนึ่งโม้ไว้ก่อนโม้ไว้ก่อน <laughs> ค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
เออ
ครับผมก็พูดไปหมดแล้วนะครับก็
บ๊อบครับ
เออมันเป็นละครที่เชื่อดเฉือนมากแล้วก็อ่ามีแง่คิดมีมุมมองที่ดีนะครับกับเรื่องของเพื่อนกับเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับสามีตีตราครับผม
อือหือนะฮะวันนี้ก็เรียกว่าเต็มองค์ครบรสจริงๆกับสามีตีตรานะฮะฉะนั้นรอติดตามได้นะฮะทางสีสันบันเทิงสเปเชียลแล้วก็สีสันบันเทิงด้วยนะฮะพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะกลับมาเป็นภาพอุ่นเครื่องมหกรรมฟุตบอลนะครับสี่สิบสามปีช่องสามนะฮะเขาบอกว่ามีทั้งเชียร์ลีดเดอร์เดินขบวนพาเหรด
ใช่ค่ะ
นักบอลสับขาหลอกนะฮะ
ใช่ครับ
มีอะไรอีกมากมายนะฮะ
อีกมากมายเลยทีเดียว
ถูกต้องนะครับเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะกับสีสันบันเทิงสเปเชียลวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ